สวัสดีครับ วันนี้เรามาพามาฟังนะครับ เป็นรถ revo สี่ประตูนะครับ คราวนี้เคยติดตั้งเครื่องเสียงจากที่อื่นมาแล้วนะครับ หลายสำนัก ก็ยังไม่ถูกใจนะครับ วันนี้มา K S Sound ชลบุรี ติดตั้งกันใหม่ทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยชุดใหม่เนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ เก่าๆที่เคยทำมาเนี่ยหมดไปเป็นแสนแล้วนะครับ แต่ก็รื้อเข้ารื้อออกรื้อเข้ารื้อออกวันนี้ ตัดสินใจเลยครับ ต้องมาถึงที่นี่ให้ได้ แล้วก็ ทำใหม่ทั้งหมดทั้งชุดเลยครับ นับกันที่หนึ่งใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่ ฟังเพลงก่อน
คงจะมีเป็นล้านเหตุผล ที่ทำให้ฉันควร ต้องไป บอกกับเธอว่ารักแค่ ไหน เหมือนเธอไม่ได้ยิน อยู่กันไปก็เหมือนถูกทิ้ง เหมือนกับคนไม่มี ความหมาย
อันนี้เราบันทึกกันริมถนนนะครับ
ในเวลาที่ว่าง
เสียงจริงไม่มีการตัดต่อเสียง
เปล่า นั้น เก็บฉันไว้ที่ใด ก็รู้ควรต้องไป ยิ่งฝืนเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยใจ ตัวฉัน ต้องทำอย่างไร เมื่อเธอมายื้อฉันไว้ด้วยคำเดิม เพียงเธอนั้นใช้แค่คำหนึ่งคำรั้งไม่ให้ฉันไปในใจก็รู้แค่คำหลอกลวงแต่ก็ยังไม่ไปไหนเจอคำว่ารักคำเดียวก็พังทำอะไรไม่ได้ เธอทำให้ฉันยิ่งหนีเท่าไรก็ยิ่งหมดที่เธอ
โอ้โห เสียงโหดมาก ดุดันทุกโน้ตเลยครับ ชัดเจน
เกลียดตัวเองที่ฝืนไม่ไหว ทั้งที่ใจนั้นแทบสลาย แต่จะให้ต้องฝืนจากไป ก็ทำไม่ได้ ก็รู้ ควรต้องไป
สถานสถานไปหมดเลยครับ
ยิ่งฝืนเท่าไรก็ยิ่งเหนื่อยใจ ตัวฉัน ต้องทำอย่างไร เมื่อเธอมายื้อฉันไว้ด้วยคำเดิม เพียงเธอนั้นใช้แค่คำหนึ่งคำเราไม่ให้ฉันไปในใจก็รู้แค่คำหลอกลวงแต่ก็ยังไม่ไปไหน
โอเคนะครับคันนี้ยังคงในรูปแบบของการใช้งานคงเดิมนะครับเรียกว่าใช้งานจริงๆเลยแหละ นะครับเบาะเนี่ยยังคงนั่งกันเบาะเดิมๆกันนะครับขยับไปนิดเดียวนะครับขยับเบาะนิดเดียวนะครับความดังนั่นเหรอโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับ ตู้พื้นเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ย บอกเลยว่าเสียงสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับหลังเบาะของเรา โคตรแรงนะครับแถม รถเนี่ยยังคงใช้งานได้คงเดิมด้วยซ้ำนั่งสบายเลยนะครับองศาเบาะเนี่ยยังคงเอียงสบายเหมือนเดิมเบาะด้านล่างนั่งสบายเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าเสียงดังเสียงเพราะแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับเพราะว่าแอมอยู่ใต้เบาะ นะครับทั้งสองตัว เป็นแบรนด์ EXAD ลำโพงนะครับเป็นแบรนด์ ORION นะคันนี้เพิ่มเติมคาป้านะครับ ห้าร้อยฟลัดของ Ks Sound เรามาดูชุดนี้กันนะครับคันนี้เป็นชุดนี้เลยครับเป็นชุดระดับหัวกะทิอีกหนึ่งชุด ที่อยากแนะนำเลยโปรโมชั่น ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทราคาปกติ เจ็ดหมื่น บาท สิบสอง นิ้วซีรีส์นี่แค่นี่แค่สิบสองนิ้วซีรีส์นะครับแต่ เอ แอล จะขนาดไหนนะครับลูกค้าบอกโอ้โหนี่ขนาดรุ่นเล็ก นะครับรุ่นเล็กนี่ยังหาที่เปิดไม่ได้แล้วนะครับความมันความแรงความสะใจอันนี้ลูกค้าทำบอกทำเครื่องเสียงมาหลายรอบแล้วครับทำที่อื่นวนไปเวียนมาอยู่ สามสี่ รอบแล้วครับหมดไปเรือนแสนแล้ว มันก็ยังไม่ไม่ใช่เลยยังไม่ใช่เลยเล่นของแบรนด์ก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ จนสุดท้ายแล้วตัดสินใจนะครับยกชุดทิ้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ติดตั้งชุดใหม่กับเราทั้งหมดเลยครับนะครับทั้งการเดินสายไฟการอะไรพวกนี้เป็นของเราหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนสินค้าใหม่หมดเพราะว่าแอมพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ดี จากค่าย EXAD หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ จากค่าย EXAD นะครับแปดนิ้ว ORION หกจุดห้า นิ้ว ORION นะครับ pre นะครับเป็นของ EXAD อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด คันนี้เปลี่ยนเสียงแหลมเป็นของ ดี สิบแปด นะครับก็เป็นแบรนด์ จากค่ายเดียวของ ORION เหมือนกันนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ชุดนี้รับประกันเด็ด นะครับเสมือนยก เครื่องไฟเนี่ยมาในรถเลยแต่รถท่านยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เรียกว่าซ่อนรูปทว่าไม่ซ่อนเสียงนะครับ หลายคนผ่านไปผ่านมาเข้ามาฟังตกใจนะครับว่าโอ้ยเสียงมาจากไหนพอมาดูในรถ ไม่มีอะไรเลยดอกลำโพงก็ยังไม่เห็นนะครับซ่อนอยู่ ตรงไหนบ้างงงเลยนะครับหลายท่านงงเลยว่าโหดังขนาดนี้นึกว่าจะเป็นรถแบบเต็มกระบะอะไรแบบนี้นะครับแต่ที่ไหนได้เป็นตู้ซ่อนซ่อนหลังเบาะแน่นอน นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้สนใจ สี่ประตูสำนักนี้เด็ดที่สุดแล้วนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ